สวัสดีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแบบการหาสมการแนวโน้มแบบพาราโบลิกนะคะ การหาสมการแนวโน้มแบบพาราโบลิกนั้นชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือแบบ quadratic นั่นเองนะคะ ในการแทนค่าปีพศแทนค่า x เนี่ยนะคะ ในการกำหนดค่า x เนี่ย จากเดิมนะคะวิธีการกำหนดค่า x เบื้องต้นง่ายๆเนี่ย เราจะแทนค่า x ปีแรกเป็นหนึ่ง เป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่มันยังมีการกำหนดค่า x x อีกแบบหนึ่งก็คือนะคะ ก็คือให้ปีตรงกลางนะคะ ปีที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นศูนย์นะคะ ส่วนปีที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็เป็นลบหนึ่ง ข้างล่างก็เป็นหนึ่ง แล้วนี้เป็นลบสอง ข้างล่างก็เป็นสอง แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆ เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ข้างบนก็ลบขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก อ่ะ อันนี้เป็นการกำหนดค่า x อีกแบบหนึ่งนะคะ อ่ะ โจทย์ตัวอย่างนี้อาจารย์ก็เลยยกตัวอย่างการกำหนดค่า x อีกแบบหนึ่งกับโจทย์ของการหาสมการแนวโน้มแบบพาราโบลิกหรือแบบควอดราติกนะคะ เบื้องต้นนะคะ อาจารย์ใช้เครื่องคิดเลขแบบจอแสดงผลสองบรรทัดก่อน <coughs> สำหรับเครื่องคิดเลขแบบจอแสดงผลสองบรรทัดนั้น เราก็จะไปที่โหมดนะเปิดเครื่องคิดเลขก่อนนะคะ ไปที่โหมดนะคะ แล้วก็ไปที่ stat เลขสอง เลือก quadratic นะคะ quadratic มันก็คือเลขสามนะคะ เป็น เป็นยกกำลังสอง ก็คือพาราโบลิกนั่นแหละนะคะ สมการนี้คือสมการพาราโบลิก กดเลขสามนะคะ แล้วก็คีย์ค่านะคะ x ในที่นี้เราเป็นลบสอง กดเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เป็นลบหนึ่งใช่ไหม x ค่าถัดมาให้ดูง่ายๆ x ถัดมาก็คือลบหนึ่ง เครื่องหมายลบอยู่ไหน เครื่องหมายลบ ลบหนึ่งนะคะ กดเครื่องหมายเท่ากับ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง เท่ากับ สอง เท่ากับนะคะ ส่วน y นะคะ ค่าแรกของเรานะคะ y ค่าแรก y y y อยู่นี่นะคะ นี่คือค่า y นะคะ นี่คือค่า y y นะคะ ก็ค่าแรกก็ ห้า เท่ากับ ถัดมา เจ็ด เท่ากับ สี่ เท่ากับ เก้า เท่ากับ สิบ เท่ากับ นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ก็สามารถเลื่อนดูได้ว่าตัวเองคีย์ค่าถูกหรือเปล่านะคะ กด เอ ซี ออกไป <coughs> กด เอ ซี ออกไปแล้วก็ไปที่ Shift นะคะ ไปที่ Stat นะคะ มันก็จะมี Data เอ๊ะ ฉันคีย์ค่าคีย์ค่าถูกหรือเปล่า สามารถไปเช็คดูได้นะคะ Summation นะคะ ดู Summation นะคะ กดเลขสองอ่า Summation อ่า Data เลขสองเนาะ อาจารย์กดผิด กด กด เอ ซี ออกไปได้เลยนะคะ Shift Stat เลขหนึ่งนะคะ Summation เลขสี่นะคะ กดดูก็มี Summation ต่างๆ เอ๊ะ เราหาผลรวมถูกหรือเปล่า Summation x คูณ y แล้วกัน Summation x คูณ y เลขห้า Summation x คูณ y กดเข้าเท่ากับดูเท่ากับเท่ากับ สิบสอง นะคะ ถูกต้องนะคะ คีย์ค่าถูกต้องนะคะ ในการทำข้อสอบอาจารย์ก็จะมีให้แทนค่า summation ต่างๆด้วย ดังนั้นแทนให้ถูกนะคะ แทนค่า summation ต่างๆ ในสมการปกติ สาม สมการ นี่ก็คือสมการปกตินะคะ อ่า อันนี้นะ ตัวนี้นะคะคือสมการปกติ สาม สมการนี้นะคะ พอแทนค่าเสร็จ อ่า ก็จะมีแทนค่าหาสมการแนวโน้มแบบพาราโบลิกหรือแบบควอดราติกนะคะ อันเดียวกันนะคะ ก็ไปที่ Shift Stat นะคะ แล้วก็ไปที่ reg เลขเจ็ดนะคะ เท่ากับดู อ่า ก็ A ก็คือค่า A นะคะ ค่า A เท่ากับ อ่า ดูซิเท่ากับเท่าไหร่ ห้า อ่า หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ ค่า A ของเราก็เท่ากับ หกจุดหนึ่งสี่ เท่ากันไหม ค่า A ของเราเท่ากับ หกจุดหนึ่งสี่ เท่ากันนะคะ มาดูค่า C บ้าง ค่า C กด เอ ซี ทิ้งไปนะคะ Shift Stat แล้วก็ var เลขห้า อาจารย์ อาจารย์กดผิด var มันจะบอกค่าพวก y bar ค่าเฉลี่ย ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ไปที่ reg เลขเจ็ดนะคะ ค่า C เลขสาม กดเท่ากับดู ค่า C ศูนย์จุดสี่สอง เท่ากันไหม ศูนย์จุดสี่สองแปด นะคะ เรา ศูนย์จุดสี่สองแปด ปัดขึ้นก็เป็น ศูนย์จุดสี่สาม เท่ากันเป๊ะเลย มาดูค่า B บ้าง Shift Stat reg เลขเจ็ด ค่า B นะคะ เลขสอง หนึ่งจุดสอง เป๊ะเลยนะคะ เท่ากันนะคะ เท่ากันกับการคำนวณดูเลย ก็คือถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลข เราจะต้องทำ เอ่อ เรามีสมการ สาม สมการ แล้วก็ สาม ตัวแปร เราจะต้องแก้สมการนะคะ อาจจะใช้การกำจัดแบบเกาส์นะคะ สาม สมการ สาม ตัวแปร ใช้การกำจัดแบบเกาส์ในการแก้สมการหาค่า A ค่า B ค่า C ตัวนี้นะคะ เอ่อ เราก็แทนค่าในสมการ ตัวนี้เขาเขียนผิดนะคะ มันก็จะเป็น หกจุดหนึ่งสี่ นะคะ ก็คือค่า t ของเราเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ หกจุดหนึ่งสี่ บวก ค่า b b ของเราก็คือ หนึ่งจุดสอง x หนึ่ง x เฉยๆนะคะ บวก c ก็คือ ศูนย์จุดสี่สาม นะคะ x ยกกำลังสอง นะคะ ก็จะได้สมการพยากรณ์ค่าแนวโน้มแบบควอดราติกหรือแบบพาราโบลิกออกมานะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ